สวัสดีครับพี่น้องช่องบ่าวด่อนคนโก้แม่นแล้วครับ วันนี้สิพาพี่น้องมาซูมองครับ มองเฮาครับ มอง26 เซนครับ26 เซน 30 ตาครับ เบอร์50ครับนี่ครับ26 เซนครับ มองปลาบึกครับมองปลาบึก รุ่น30 โลครับปลาบึกส่วนมากสิค่าอยู่ประมาณ30 โลครับ30 โลลงมาครับหา20 โลครับ นี่ครับ หรือสิได้ใหญ่กว่านั้นก็บ่ฮู้พี่น้องครับมันลั่นให้ครับ นี่เฮาสิมาเบิ่งปอมมองกันครับปอมมองครับ นี่ครับปอมมองเฮาใส่ขนาดนี้ครับอันนี้เป็นมองสั้นเดียว มองใส่น้ำนิ่งครับ ความยาวของมันจะอยู่6 เซนครับ ความหนาของมันจะอยู่ เส้นหนึ่งครับประมาณเส้นหนึ่ง เส้นหนึ่งครับนะครับ พี่น้องเขาพาไปเบิ่งมองครับ นี่คือมองครับ มอง26 เซนครับ เบอร์50ครับ ว่าเสือกมันมีจักเส้นครับ เสือกจะมี2 เส้นครับเส้นหนึ่ง เส้นสู้ข้างบนนี่ครับ เส้นสู้เขามัดไปพูนพูนครับพี่น้อง มัดไปพูนครับ อันนี้คือเสือกขาวล่างครับเสือกขาวล่างยังมีเส้นเดียวครับนี่เสือกขาวล่างครับตัวนี้ ก็ใส่ขวดโค้กครับ อันนี้เขาก็ อันนี้สั่งมาเป็นน้ำลาซาด้าครับ ก็ ถืออยู่ครับแต่ว่าบ่ดีปานใดครับ มันเสือกบ่ค่อยดี บ่าวดอนสั่งมา120 บาทครับ แต่อยู่ร้าน140 บาทครับบ่ดีปานใดพี่น้องตัวนี้ มันได้น้อย ครับนี่เสือก อันนี้ นี่ก็2 เซนพี่น้องเขามัดไว้นี่ครับ นี่พี่น้อง2 เซน เส้นหนึ่ง เส้นข้างล่างครับอันนี้คือจุดเริ่มต้นครับ จุดเริ่มต้นครับเราจะดึงมองมาทางนี้ครับ ลูกเขาใส่ไว้เรียบร้อยนี่พี่น้องนี่ลูกครับ ลูกเขาใส่ไว้เรียบร้อยแล้วครับเมื่อกี้เขาสิไล่ออกครับวันนี้ครับ ลูกใส่ก้อนหน้านี้แล้วครับ คันเขาสู้แล้วยังไป ใส่นี่มันใส่ยากครับเพราะว่ามองมัน ลึกครับเราต้องใส่ลูกก่อน เพราะคลิปที่แล้วก็ลูกใส่ คลิปใส่ลูกครับวันนี้เรามาเบิ่งคลิปสู้ครับสู้มองครับ เราสิไล่ทั้งนั้นมาก่อนครับ หลักการคลึงมันจะได้มาตรฐานกว่ากันครับ บ่คือเพิ่นเฮ็ดอีกอย่างหนึ่งเพิ่นจะคล้องใส่หัวโปรตีนเอาครับ เพิ่นนั่งเฮ็ดเอาเลยครับ นั่งซูเลยครับ แต่อันนี้มันมาตรฐานกว่ากันครับ เพราะว่าเฮาสิได้เบิ่งตามองครับ ตามองมันเสมอกันบ่ครับ ตาใดให้มันก็แบบว่าให้มันพอดีครับ บ่ให้หุ้มบ่ให้หยัง บางเจ้าเพิ่นก็ซูหุ้มครับ เพิ่นนั่งเฮ็ดเอา มันก็เบิ่งบ่ได้มาตรฐานครับ เพราะว่ามัน นี่เฮาได้เบิ่งตามันเสมอครับ ตาตี่ตาหยังก็ให้มันตี่ท่อๆ กันครับ ตาหุ้มหลายก็บ่ดีครับ หุ้มหลายมันก็เลยสั้นครับ เดี๋ยวพี่น้องเฮาสิพามาซูครับบัดนี้ครับ ซูครับ นี่คือไม้ซูครับพี่น้องนี่ ไม้ซูครับ ยาวเมตรหนึ่งครับ นี่ครับ นี่พี่น้อง ไม้ซูเฮาก็มามัดใส่ตอนำกันครับ อันนี้มันเข้ามองครับ เข้าบนครับ มอง นี่ก็เป็นเชือกที่เฮาสิซูครับ ซูข้างบนนี่ครับ ไปพี่น้องมาซูตาแรกกันครับ นี่ครับคือตาแรกครับพี่น้องนี่ ตาแรก สอดเข้าเลยครับ สอดเข้าตาเลยครับพี่น้องนี่ สอดเข้าตา นี่ครับ สอดเข้าตาครับ เป็นบ่วงครับพี่น้อง บ่วง บ่วงแล้วนี่ เอามองมาใส่ก่อนครับ ตาแรกครับ ตาแรก นี่ครับ นี่ก็เนียนๆ ครับ มาสอดอีกเทื่อนึงครับ ยักไว้ก่อนครับ ตาแรกเขาต้องยักไว้ครับ ยักไว้ก่อนครับ พี่น้อง ฮูต่อไปเขาก็ นี่ครับ เขาบ่ต้องสอดตามองบัดนี้พี่น้อง สอดเข้านี่ครับ สอดเข้าหม่องสามเหลี่ยมนี่ครับ หม่องมองนี่ครับ สอดตาไว้เลยครับ เพราะมันสั่นครับ นี่พี่น้อง นี่ สอดเป็นบ่วงแล้วก็ยักเลยครับ สอดบ่วงแล้วก็ยักเลย บ่ยากครับ เฮ็ดมอง มาตรฐานครับ เฮ็ดแบบนี้มาตรฐานพี่น้อง นี่พี่น้อง มาตรฐานครับ นี่พี่น้อง นี่ครับ นับไป 10 ตาครับ 10 ตา นับไป 10 ตาครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 เดี๋ยวเรามานับตานี้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 ตานี้ครับ สอดเข้าในตาเลยครับ นี่ครับพี่น้อง เนี่ยครับ พี่น้อง ตาที่ 10 ครับ ตาที่ 10 ครับ สอดเข้าเลยครับ นี่พี่น้อง เฮ็ดผู้เดียว มีคนจับกล้องให้ครับ คอยเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ นี่ครับ เป็นบ่วงแล้วครับ นี่ครับ ฟอร์มมาใส่ครับ บัดนี้ครับ นี่ครับ อยู่แล้วครับ แล้วครับ นี่ครับ บ่ได้สอดเข้าตาแล้วพี่น้องนี่ นี่ครับ สอดเข้าตรงนี้ครับ เฮ็ดเป็นบ่วงคือกันครับ นี่บ่ต้องยักก็ได้ครับ มันบ่ออกครับ เฮ็ดใดก็บ่ออก นี่ครับ นี่ครับ นี่พี่น้อง อยู่ดีปานหยัง บ่มีว่าสิหลุด บ่มีว่าสิออกครับ บางคนก็ยักตรงนี้ครับ ยักตรงนี้ ยักอีกรอบหนึ่งครับ มันย้านมันออกครับ อันนี้บ่มีออกครับ นี่ครับ ตรงๆ เฮาซูมมาเด้อพี่น้อง เบิ่งตามองครับ เนาะ ตามองครับ ตาส่ำนี้เด้อพี่น้องนี่ ถืกปลาดีครับ นี่ ตาตีส่ำนี้เด้อพี่น้องนี่ เห็นบ่นี่ บ่มีหุ้มครับ ตาตีขนาดนี้ครับ นี่ครับ บ่มีว่าสิโหสิหยังครับ นี่ครับ ก็ส่ำนี้ครับ นี่ครับ ส่ำนี้กำลังถืกปลาดีครับพี่น้อง อยู่ส่ำนี้นี่ ปลาเข้ามากับหัวพอดีแล้วครับ นี่ครับ บ่ให้หุ้มครับ นี่ครับพี่น้อง สู้ไปจนสุดแล้วครับผมครับ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้แหละพี่น้อง นี่ครับ ตาได้เสมอกันครับ พี่น้อง ครับ นี่ครับ เสมอกันดีไปยังพี่น้อง มันมีหม่องหุ้ม ตาตีพอดีกันเบิดครับ นี่ครับ มัดเข้าครับ มัดเสือกสุดนะครับ เฮ็ดได้มันสิบ่ยุ่งครับ หม่องเฮาเฮ็ดสุดนี่ครับ หม่องเสือกตัวนี้ครับ เสือกกับตัวเทิงตัวล่างนี่ครับ เฮาเฮ็ดจั่งใดครับ เฮาก็สิแก้ตัวนี้ลงมาครับพี่น้อง แก้ตัวนี้ลงมาครับ แก้สองตัวนี้ลงมาครับ คือเสือกเข้าล่างครับพี่น้องนี่ครับ หม่องมองเฮามาสุดนี่พอดีครับ ตามองเฮามาสุดนี่พอดีครับ เฮาแก้จากหลักมาแล้วครับ นี่ครับ เสือกเฮาครับ อันนี้คือส้นเข้าล่างครับ นี่คือส้นเข้าล่างครับ เสือกเข้าล่างครับ เฮาดึงออกให้มา ดึงมันออกมาประมาณเมตร 50 ครับ แล้วก็ขอดไว้ครับ ครับ ขอดไว้ครับ นี่ครับ ขอดไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง อันนี้ก็เข้าบนมาครับ เข้าบนมา นี่เข้าบนหม่องสุดเลยพี่น้องนี่ สุดแล้วก็มามัดตรงนี้ครับ มัดตรงนี้ครับ มัดตรงสุดนี่ครับ หม่องเข้าบนสุดนี่แหละครับ หม่องป้อมนี่แหละครับ ป้อมสุดท้ายครับ นี่ครับ เอาขอดไว้เลยครับ นี่ครับ ขอดไว้ครับ ขอดไว้ครับ บ่ให้ส่วนข้างล่างมันหม่องมีลูกครับ มันเข้าไปสับตาครับ ถ้าเฮาบ่มัดมันไว้ครับ มันสิเข้าไปสับตาหมู่ครับ มันสิเฮ็ดให้หมู่ยุ่งเลยครับ นี่ครับ มัดไว้ เวลาเฮาไปใส่ เฮาก็มัดเสือกนี่ครับ ใส่กับหลักเลยครับ นี่ครับ แล้วเฮาบ่ต้องแก้ออกพี่น้อง เข้าล่าง มันสิยุ่งครับ มันสิไปยุ่งหมู่ครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ พี่น้องก็เบิ่งเสือกเข้าล่างครับ นี่ครับ ขอดไว้แล้วครับ รูด บ่าวดอนก็ขีบมามัดไปเทิงๆ พี่ครับ นี่ครับ เทิงนี่ครับ นี่ลงมา ลงมา ลงมา นี่แหละครับ ลงมาหาพี่ครับ ลงมาหาตัวนี้มัดไปครับ อันนี้เสือกเข้าล่างครับ อันนี้คือลูกครับ ลูกมองแล้วครับ นี่ครับ ลูกมอง นี่ก็คือหมู่มันครับ นี่ หมู่มันครับ หมู่อยู่ขาล่างนำกันแล้วครับ นี่ครับ ลูกมันครับ ขึ้นมาหาตรงนี้ครับ นี่ครับ เนี่ย มัดไว้นี่พี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ นี่เรียบร้อยพี่น้อง นี่คือการสู้มองครับ สู้มอง สู้มอง 26 เซนครับ 26 เซน เบอร์ 50 ลึก 30 ตาครับ นี่คือการสู้ครับ นี่เฮานับ 10 ตาครับ นับ 10 ตาครับ ความยาวของไม้ก็ 1 เมตรครับ 1 เมตรครับ สู้เรียบร้อยแล้วครับ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามช่องบ่าวด่อนคนโก้ด้วยนะครับ เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ